ทำไมเราจึงต้องออกเดินทาง เพื่อที่จะได้พบ ได้เจอ และได้สัมผัส มันคงจะเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเดินทางมาที่นี่ ที่เกาะหลีเป๊ะ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสตูล ที่ท่าเรือปากบาลา เดี๋ยวเราจะนั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะตะลุเตา แล้วก็ ข้ามเกาะไปที่หลีเป๊ะ หนึ่งอย่างเลยที่เวลาคนมาเที่ยวสตูลเนี่ย เขาต้องมาคือหลีเป๊ะใช่ไหมแต่เวลาเรามาขึ้นเรือเนี่ยเขาจะรวม ยอดสามเกาะด้วยกัน คือเกาะ ตะลุเตาเกาะไข่แล้วก็หลีเป๊ะตอนนี้คือ stop ที่หนึ่งนะครับ ใช้ได้อยู่ไหมครับใช้ได้ ทรายขาวอยู่ คือที่ตะลุเตาเนี่ยเมื่อประมาณแปดสิบปีที่แล้วเขาบอกว่า มันเป็นสถานที่กักกันของนักโทษการเมืองครับ แล้วก็ทำเป็นที่ที่ให้ คนมาประกอบอาชีพเป็นศูนย์ฝึกอาชีพอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถูกยกเลิก ไป แล้วก็เมื่อ ประมาณสัก เกือบเกือบห้าสิบปีก็เพิ่งเปิด เข้าไปก็ต้อง
มาแล้ว มา เกิมสองเลนนะลูกตัวจุดห้า
คือตรงนี้ทุกคน เขาเรียกว่าซุ้มประตูหินเป็นจุดที่สองที่เรือเขาจอดก่อนที่เราจะข้ามไปหลีเป๊ะนะครับ มันอยู่บนเกาะไข่ ไอ ความพิเศษของมันเนี่ยผมว่า มันคือการที่เราได้มาลอดนี่แหละ นะสักครั้งหนึ่ง ผมชอบนะ มันอะไรที่แปลกเดีย Sunset Beach ไอหาดเมื่อกี้นี่เขาดูพระอาทิตย์ตกเลยพี่
บางทีก็เห็นครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปหาโน้นครับหา sunset
อ๋อ sunset ผมก็เดินไปได้นี่ใช่ไหม
ครับอ่าที่ อ่า ที่มุมโน้นก็เห็นที่มุมโซเดียก
ครับ บรรยากาศที่หาด Sunrise จะค่อนข้าง เงียบสงบดีนะครับ จะเป็น ชายหาด ทอดยาวไปเลย วันแรกของการมาหลีเป๊ะครับ ก็คงจะต้องเพลิดเพลินกับการ เดินเล่นตามชายหาด Sunrise ชายหาดพัทยา เรื่อยไปครับ จนไปถึงหาด Sunset ก่อนที่พระอาทิตย์จะค่อยๆ ลาลับขอบฟ้าไป ในวันแรกวันนี้นะ แล้วตกเย็นครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มาหาข้าวกินกันสักหน่อยครับ ที่ถนนคนเดิน ถนนคนเดินเนี่ยมันจะเชื่อมระหว่างสองชายหาดเลยเนาะทั้งชายหาดพัทยาแล้วก็ชายหาด Sunrise มีของกินซีฟงซีฟู้ดอะไรเยอะแยะขนมขนมเสื้อผงเสื้อผ้า แล้วก็ร้านเนี้ยที่ผมมาสะดุด แผ่นบางโรตีกรอบ ขายคู่กับชาชัก ร้านในนี่ทุกคน ชาชักบางรุน อร่อยอร่อย โรตีบางๆด้วย อยู่ตรงกลาง Walking Street นะครับ
You know, many the party crazy people, some young guys.
เช้าวันใหม่ครับ ของการดำน้ำที่หลีเป๊ะ ผมเดินทางออก ไปด้วยเรือหัวโทงครับ พี่ในหัวผมจะพาไป ดำน้ำโซนนอก แล้วก็โซนใน รอบๆเกาะหลีเป๊ะนี่แหละ จุดนี้คือเกาะลอกลอยนะครับ เกาะที่ว่า มันมีลิง ลิงประจำการอยู่นะ ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ มันจะมีการ ดำน้ำที่เป็นโซนนอกแล้วโซนใน วันนี้ผมมาลุยโซนนอกทั้งหมด ตอนนี้เราจอด stop ที่เกาะลอกลอยนะ แล้วก็จะมีพวกเรืออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเรือเป็นยังไง ไอ้เกาะนี้มันจะมีลิงด้วยนะ เมื่อกี้ แอบไปเซลฟี่อยู่ตรงนั้นนะ และนี่นะครับ เจ้าจ๋อประจำการเจ้าถิ่น คือส่วนมากเนี่ยถ้ามาพักที่หลีเป๊ะนะครับ แล้วก็จองทริปดำน้ำโซนนอก หรือว่าโซนในก็แล้วแต่นะ เขาจะได้นั่งเรือกอและมานะ เป็นเรือเรือมีหัว เนาะ ถ้าใครอยากจะมาก็คงจะต้องมาพักที่หลีเป๊ะก่อน จะได้นั่งเรือนี้ออกมาดำน้ำ ผมขอค้านตัวเองนิดนึงทุกคน ไอ้เรือกอและที่ว่าเนี่ย ความจริงต้นกำเนิดมันอยู่ที่นราธิวาสกับปัตตานีนะครับ มันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ แต่ว่าฝั่งสตูลเนี่ย มันคือเรือหัวโทงครับ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากจังหวัดกระบี่ แล้วก็จังหวัดตรัง นะ ถ้าเป็นฝั่งอันดามันจะเป็นเรือหัวโทงท้ายตัดนะ สังเกตดูก็คือข้างหน้า ข้างหน้าเรือ หัวมันจะยาว ปีนโขดหินขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็จะมีช่องวิวแบบนี้นะ สวยสด สุดกู่ ผมว่าความพิเศษของที่เนี่ยมันคือเรื่องของปะการัง คือก่อนที่ผมจะมาถึงเกาะลอกลอยเนี่ย ผมได้ไปดำมาบ้างแล้วล่ะ แล้วก็ไปเจอปะการังไฟมา ปะการังสีน้ำตาลนะครับ ที่บอกว่ามันพิเศษมากกว่าเกาะอื่นๆของทะเลอันดามันนะครับ ในเรื่องของปะการัง ก็เพราะว่าชนิดของมันจะเยอะ แล้วมันก็จะมีรูปร่างที่หลากหลาย รวมถึงที่หลีเป๊ะเนี่ย ไฮไลท์ของเขาคือปะการังเจ็ดสี ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปดำดูหรอก เดี๋ยวช่วงบ่ายจะพาไปดำว่า หน้าตามันจะเป็นไง เดี๋ยวจะพาโกโปรลงไปถ่าย แล้วก็จะเอามาให้ดูว่าที่เนี่ยมันเด็ดเรื่องปะการัง ไปครับ ไปกันต่อ
มาไปเจอกับสิ่งที่ผมอยากเจอมากที่สุดครับ นี่มีฝูงปลาช่วยมันเป็น background ด้วย ผมโชคดีมากที่ผมได้วิดีโอตัวนี้มานะ และนี่ครับคือปะการังเจ็ดสีที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะ ผมลอยตุ๊บป่องอยู่ตรงนั้นนะเกือบสิบห้านาทีเพื่อนั่งนับสีแล้วก็ถ่ายวิดีโอมา สวยมากครับ
เห็นมันอ่ามันจะเป็นร่องน้ำจะบัง แต่ว่าช่วงเนี้ยคือพอดีเลยครับคือน้ำไม่แรง
ครับ
นะน้ำไม่แรงแล้วก็เหมือนกับว่า
ก็อย่างที่พี่แกบอกแหละครับว่าที่ร่องน้ำจาบังเนี่ยช่วงที่ผมไปเนาะมันเป็นช่วงต้นเดือนธันวาร่องน้ำมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันก็เลยเหมาะสมครับกับการที่เราจะไปดำน้ำตื้นเพื่อดูปะการังเจ็ดสีตรงนี้นะแล้วนอกจากปะการังครับฝูงปลาที่หลีเป๊ะเนี่ยก็มาต้อนรับผมรวมถึงครับยังมีปะการังไฟที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ด้วย ผมเพิ่งได้รับความรู้มาเพิ่มเติมนะครับว่าที่หลีเป๊ะเนี่ยได้รับอิทธิพลจากปะการังฟอกขาวค่อนข้างยังไม่มากนะครับ จึงยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ทั้งปะการังแข็งแล้วก็ปะการังอ่อน ส่วนตรงนี้ฮะผมย้ายตัวเองมาแล้วอีกที่หนึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะหินงาม
หาดหินงาม ลักษณะหินมันก็จะเป็นคล้ายๆกับหินกรวดมนนะครับ เหมือนคล้ายๆหินที่แต่งตู้ปลาส่วนมากจะเป็นสีดำก็จะมีลายอืมน่าใช้นวดเท้าได้นะนี่สวยมันจะมีเป็นลายๆด้วยเนาะมันจะไม่ใช่แค่ดำด้านๆอย่างเดียว จะเป็นลายสีฟ้าๆอ่อนๆสีน้ำตาลอ่อนๆเต็มเลย
ออกจากหาดหินงามก่อนที่จะกลับเข้าสู่ฝั่งฮะพี่ในหัวก็พาผมออกมาเจอกับอีกหนึ่งจุด เป็นหินที่ซ้อนกัน
อันนี้มันใช้โซลาร์เซลล์เหรอพี่
ครับ ใช่เป็น
แล้วมันใช้ได้นานไหมครับ
โอ้ชาร์จทุกวันครับไม่ได้น
ไม่ได้นาน
ครับ
วันหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งวัน
ทั้งวันได้หลายวันเลยครับ
อ๋อ ลอยได้
โอเคครับพี่มันใช้ได้หลายวันครับ
คือหน้าชายหาดซันไรส์ มีที่พัก สวยๆเยอะมากครับ เป็นสไตล์ไม้พงไม้ไผ่ไม้ไม้อะไรก็เยอะนะ แทนได้เลยคืออยู่ริมชายหาดเลย สามารถตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เลย มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีโฮมสเตย์ก็มีนะ หรือว่าเป็นรีสอร์ทอะไรก็มีเยอะแยะ แล้วก็ จะถ่ายมาให้ดูแล้วกันว่า บรรยากาศจะดีขนาดไหน ที่พักมันก็มีให้เลือกเยอะแยะเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญว่าจะนอนพักที่ไหน สิ่งที่สำคัญคือ ได้มา เห็น ได้มาอยู่ ได้มาสัมผัสมากกว่า ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นด้านตะวันตก พระอาทิตย์จะตกฝั่งนู้น ส่วนด้านนี้ก็เป็นทิศตะวันออก ตอนนี้อยู่บน ร้านอาหาร Mountain Resort วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กว้าง
มันก็คืออีกจุดชมวิวหนึ่งที่เราสามารถชม วิวของ หาด Sunrise ได้ครับ เป็นเวิ้งที่สวยงามมากเลย การเดินทางของผมในครั้งนี้ กับการมาหลีเป๊ะครั้งแรก นอกจากเขาจะมอบธรรมชาติที่สวยงามให้แล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งครับ การเดินทางก็ยังมอบ โอกาสใหม่ๆ ให้กับเราได้ค้นหาตัวเราเอง เพราะในเมื่อเราเนี่ยได้มาเจอผู้คนหน้าตาใหม่ๆ ได้มาอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆ ตัวเราก็จะตอบสนองต่อสิ่งสิ่งนั้นในรูปแบบใหม่ แน่นอนอ่ะ เราก็จะเห็นตัวเองในมุมที่เปิดกว้างขึ้น และคำถามที่ผมถามว่า ทำไมเราจึงออกเดินทางเนี่ย ผมคงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ออกเดินทางอีกครั้ง